ค่ะดิฉันกำลังสนทนาอยู่กับคุณแม่อาญาดานะคะ แล้วก็คุณพารณจากโรงเรียนดรุณศิกขาลัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาทางเลือกของบ้านเรานะคะ ว่าในการศึกษาทางเลือกนี้มีวิธีการในการที่จะฝึกฝนให้เยาวชนของชาตินะคะ ออกมาในรูปแบบที่เขาเป็นมนุษย์จริงๆ มีความคิดมีทัศนคติและสามารถที่จะแสดงออกได้นะคะในสิ่งที่เขาคิดเขารู้สึกแล้วก็ประมวลกับวิชาความรู้ออกมา ให้เขาได้ออกมาแบบเป็นตัวตนของเขาเองได้มากที่สุดเลยนะคะนี่เราจะกลับมาคุยกันต่อกับคุณแม่นะคะ ทราบข่าวว่าคุณแม่เองเนี่ยนะคะพาลูกเนี่ยไปที่ชุมชนบ้านสามขา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ซึ่งเป็นชุมชนบ้านสามขาเนี่ยทางคุณพารณเองเคยเล่าให้ฟังอยู่เสมอเลยนะคะว่ามีการเข้าไปพัฒนาทางด้านเรื่องของการศึกษาอะไรต่างๆทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจไปแล้วไปแล้วที่นู่นเนี่ยได้อะไรกลับมาคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ เอ่อ พอดีเป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ทุกครั้งก็จะปรึกษากับสามีว่า
ค่ะ
ระหว่างที่ลูกว่างไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ย เราจะหาอะไรทำให้ลูกได้
ค่ะ
เอ่อ มีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากที่อยู่ในโรงเรียนอะนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ เอ่อ มาถึงวัยที่ว่าคิดว่า เอ่อ เราน่าจะลองไปหาสถานที่ที่ให้เขาได้ลอง ให้อยู่
อืม
แบบที่ไม่เคยอยู่มาก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาปรึกษากับทางโรงเรียนน่ะค่ะว่า
ที่ไม่เคยอยู่มาก่อนก็คืออยู่บ้านนี่สุขสบายแล้ว
ค่ะ
มีคนช่วยทำ
ค่ะ
สะดวกสบายทุกอย่างแต่
ค่ะ
มีพี่เลี้ยงมีอะไร
มีพี่เลี้ยงแต่ว่าคุณแม่บอกอยากให้ลูกลำบากบ้าง
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
ค่อนข้างจะคิดกลับกับคุณแม่คนอื่นนะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตคนอื่นน่ะค่ะว่า
ค่ะ
เอ่อ เป็นยังไง แล้วเราจะอยู่ร่วมกับเขายังไงนะคะ
ค่ะ
ก็เลยปรึกษากับทางโรงเรียนค่ะ โรงเรียนก็แนะนำว่า เอ่อ ลองไปที่นี่นะคะ
ชุมชนบ้านสามขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่ไปเนี่ยไปไปเรียนอะไรมา
ค่ะ
หลักสูตรชีวิต
หลักสูตรชีวิต
เราเนี่ยต้องการมากเลยหลักสูตรชีวิต
ค่ะซึ่งคุณพารณไม่ทราบเลยว่าคุณแม่จะพาลูกไป
หาไม่ทราบผมไม่ทราบแต่เราเนี่ยโรงเรียนมีนโยบายอยู่อย่างนี้ตลอดแต่ไปเป็นโขลงแต่คุณแม่ไปเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อรู้ตกใจเลยไหมคะพอทราบว่าคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ ตกใจฮะตกใจว่าไอ้คุณแม่นี่โอ้อยู่กรุงเทพมีฐานะดีดีไปอยู่บ้านสามขาเอ๊ะรู้สึกผมไปเจอคุณแม่ซ้ำไปใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมไปเยี่ยมบ้านสามขาไปเจออ้าว
ค่ะ
คุณแม่
<chuckles>
ยังไงมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
อะไรบ้านสามขานี่ผมไปประจำนะ
ค่ะ
อ่าปีนึงไปหลายหน
คุณแม่ก็เลยพาลูกไปเลยคุณแม่พาลูกไปไปแล้วสิ่งแรกที่ลูกได้สัมผัส
ค่ะ
เขาคุยกับคุณแม่ไหมคะแม่พาผมมาทำไมอะไรคุยไหมคะ
ค่ะ เอ่อ คือได้ ได้คุยกับเขาก่อนแล้วอะค่ะว่าที่เราจะไปเนี่ยไป
จะพาไป อืม
ไปเพื่ออะไรนะคะ
ค่ะ
ก็บอกลูกว่าเราจะไป ไป เอ่อ ไปที่ที่หนึ่งที่เราไปพบกับธรรมชาติ แล้วก็ไปพบเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็ลองดู ลูกชายก็เป็น คือลูกชายเนี่ยมีโอกาสได้ คือมีลักษณะนิสัยที่ชอบทำอะไรแล้ว คือแบบว่าลองดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขากล้าที่จะลอง
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็ก็เลยบอกลองดูไปกันค่ะก็
อืม อืม
บ้านสามขานี่
เราก็ไปกันค่ะ
ไป เขาได้ไปกับเด็กบ้านสามขาไปดูฝายแมวได้ไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดินเขาไปดูเขา
ไปนี่ไปไงฮะไปแล้วแบบไปใช้ชีวิตอยู่กับชาวบ้านเลย
ค่ะก็ขับรถกันไปสองคนแม่ลูกอะค่ะ
อ๋อใจถึงมาก
ก็ <chuckles>
คุณพ่อปล่อยคุณพ่อดูกิจการ
ก็ คุณพ่อก็ก็ขอบคุณคุณพ่อที่ไว้ใจค่ะปกติก็ไม่เคยขับรถไกลขนาดนี้
อ๋อค่ะไปถึงก็แล้วยังไงคะไปถึงก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาเลย
ค่ะค่ะ ก็ ก็ตอนแรกเตรียมตัวก่อนค่ะว่าเออก็คิดหนักเหมือนกันนะคะสองสองอาทิตย์เนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างนะกับลูกลูกก็ไปโรงเรียนได้แต่ว่าตัวเราเราจะนั่งทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็เตรียมกิจกรรมเตรียมอะไรไปทำหลายอย่างของตัวเองอะค่ะ
อืมอืม
ก็ก็ขับรถไปแล้วก็ไปถึงที่โรงเรียนก็ส่งลูกเข้าโรงเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไปอยู่กับเพื่อนๆเลยค่ะ
อืม
ลูกก็ยอมก็เข้าไปนั่งเล่นกับเพื่อนครึ่งวันค่ะก็สนิทกันเลยค่ะเล่นกันก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้มีอะไรมากั้นหรือว่าที่จะเขาจะรู้สึกว่า
อืม อืม ค่ะ
เขาแปลกเมื่ออยู่ที่นั่นนะนะคะ
อืม ค่ะ
ก็กลมกลืนไปกับนักเรียนค่ะ
เจตนาของของคุณแม่เองจริงๆก็คือเจตนาที่จะให้เขาได้รู้จักการใช้ชีวิตจริงๆ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ให้เขาได้กล้าที่จะเอ่อรับสิ่งแปลกๆใหม่ๆ
อืม ค่ะ
ในชีวิตนะคะ
ไปเรียนกับเด็กบ้านนอก
ค่ะ
ไปเรียนกับเด็กบ้านนอก
<chuckles>
ไปเรียนเด็กไป
เขาไม่รู้สึกแปลกแยก
ไม่ค่ะ
อืม
ก็พยบอกเขาว่า เราทุกคนเท่ากันนะคะ
ค่ะ
คือถึงว่าเราจะมาจากกรุงเทพหรือเขาจะอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เราก็เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ก็เราได้เรียนรู้จากเขาเขาก็เรียนรู้จากเรา
อืม
ค่ะ
ต้องถามคุณแม่อย่างนี้ก่อนว่าคุณแม่เองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือมีทัศนคติหรือมองระเอ่อมองระบบการศึกษาในบ้านเรายังไงคะ
ค่ะคือการศึกษาปัจจุบันเนี่ยจะเน้นเรื่องของเอ่อเราต้องเรียนตามที่ทางคุณครูบอกมานะคะซึ่งจะไม่ได้ฝึกให้เด็กได้คิดหรือว่าลองทำหรือว่ากล้าตัดสินใจในบางเรื่อง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือเราคุณครูจะเป็นคนแนะแนวทางมา
ค่ะ
นะคะคือถ้าเกิดว่าเราไปเรียนในระบบแบบนั้น
ค่ะ
เด็กจะไม่เคยมีโอกาสได้ทำอะไรเองอะค่ะ
อืม
จะไม่ได้มีโอกาสได้ลองตัดสินใจแล้วผลมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
คือตรงเนี้ยดิฉันคิดว่ามันสำคัญนะคะ เราต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆเวลาที่เขาเติบโตไปในอนาคตเนี่ย
อืม อืม
เขาจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเขาไม่เคยลองลองลงมือทำอะไรเลย
อืม
ใช่ไหมคะก็ก็คิดอย่างคิดประมาณนี้ค่ะ
อืม คุณแม่เองจริงๆเนี่ยคุณแม่มีความคาดหวังไว้ก่อนหรือเปล่าคะว่า ต้องตัดสินใจส่งลูกมาเข้าโรงเรียนทางเลือกแบบนี้
ค่ะ
คาดหวังเพื่อที่ว่าเมื่อเขาโตขึ้นไปในเบื้องหน้าเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีความคาดหวังตรงนี้อยู่ หรือคาดหวังไว้ยังไงคะ
เอ่อ ความคาดหวัง มีในแง่ที่ว่าเราให้ลูกมาที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังที่สองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดูเรื่องความปลอดภัยอันดับแรกเลย
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็อันดับที่สองคือว่าลูกจะมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรบ้างจากที่โรงเรียน
อืม ค่ะ
นะคะแต่สำหรับในอนาคตเนี่ยก็ให้โอกาสเขาตัดสินใจอะค่ะว่า
อืม ค่ะ
เขาจะเติบโตไปเป็นยังไง
ค่ะ
ทางเลือกของเขาเอง
เด็ก เด็กที่บ้านสามขาเนี่ยก็เรียนแบบ
ค่ะ
constructionism เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นเด็กที่ถูก train มาที่ เป็นกัลยาณมิตร
ค่ะ
ใครมาก็เข้ากันได้ใครมาก็ยินดีต้อนรับ
เข้ากันได้ ค่ะ
เป็นคนรับแขกเก่งเป็นคน
ค่ะ
พา
ค่ะ
นักท่องเที่ยวไปปีนเขาไปอะไรต่ออะไรเขาฝึกมาอย่างนั้น
อืม อืม ค่ะ
ด้วยกันมัน
ค่ะ
วัฒนธรรมใกล้กันกับดุลยขาหลายมากแต่ความเป็นอยู่เขาเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่ในชนบท
อยู่ในชนบท
เราอยู่ในเมืองหลวงมันก็ไปเข้ากันได้ดีแล้วไปเลยน้องไมโลก็เป็นคนที่
ค่ะ อืม อืม
open minded นะคือใจเปิดอะ
อืม
ใจเปิดไม่ไปดูถูกเด็กบ้านนอกว่าเขายากจนเขาจนเขาไม่มีรถขี่เขามีห้องแอร์นอนอะไรก็อยู่กันอยู่ด้วยกันเอาอยู่ด้วยกันก็เล่นด้วยกัน
ค่ะ
คือเด็กเนี่ยฮะเป็นไม้อ่อนเนี่ยดัดง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ไปเข้ากับเด็กพวกนั้นก็เล่นกันเดินตาม
อืม
ที่เด็กชาวบ้านเขาเล่นกันที่กรุงเทพไม่มีจะเล่น
ค่ะ
โลดโผนอะไร
อืม
บางทีก็คุณแม่ก็ตกใจเหมือนกันนะว่าเล่นอะไรก็
อืมอืม คุณแม่มองว่า
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเอาลูกเข้าในระบบการศึกษาแบบปัจจุบันเนี่ยจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
เอ่อคือคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราเอ่อเรียนเรียนตามระบบเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเด็กอะจะคิดไม่คิดเองไม่ไม่ค่อยเป็นนะคะ
คุณแม่ห่วงตรงจุดนี้มาก
ใช่ค่ะสำคัญมากๆเพราะว่าสังคมในอนาคตเนี่ยคือพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกไปตลอดชีวิตอะนะคะ
อืมอืม ใช่ค่ะ
ลูกที่จะโตไปเนี่ยเขาต้องสามารถที่จะไปได้ด้วยตัวของเขาเองแต่ทีนี้ถ้าเราไปฝึกตอนตอนในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะ
อืม อืม ไม่ทันการละ
จะช้าเกินไปหรือเปล่าก็คิดว่า
อืม
นอกจากเรื่องเอ่อความรู้แล้วเนี่ยยังต้องฝึกความความเป็นเป็นมนุษย์ของเขาอะค่ะให้เข้มแข็ง
ค่ะ อืม อืม
เพื่อที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
แล้วคุณแม่ไม่คุณแม่ไม่กลัวเหรอคะว่า คือบางครั้งเนี่ยมัน มันก้ำกึ่งกันมาก กับการที่บอกว่า
ค่ะ
เขาคิดเองได้ แล้วก็มีความเชื่อมั่นมาก
ค่ะ
จนกระทั่งถ้าสมมติว่าไปอยู่ในสังคมข้างนอกแล้ว ด้วยความที่เขาคิดเองเป็นและเชื่อมั่นตัวเองมากเนี่ย อาจจะทำให้เขาเนี่ย เขาเรียกอะไรฮะ มีความคิดที่ ที่ เอ่อ ขัดแย้งกับคนอื่น หรืออาจจะไม่ หรืออาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
จริงๆเราเนี่ย พัฒนาเด็กที่โรงเรียนเนี่ยตั้งแต่อนุบาลนั่นมาอยู่นะ
อืม
ไปให้เป็นเด็กดีและเก่ง
อืม
เพราะเรา เรา ตอนตื่นเช้าเนี่ยต้อง
อืม
อ่า อ่า อาราธนาศีล
อ๋อ เอาธรรมะเข้ามาด้วย
นะ ฮะฮะเพราะเราให้สร้างคนดีเนี่ยสร้างให้เป็นคนดีและเก่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราสร้างเป็นไบลิงกัวด้วยเป็นสองภาษาด้วย
ค่ะ ค่ะ
พอเรียนมาตั้งแต่อนุบาล
ค่ะ
ตั้งแต่ปหนึ่งอะไรก็มี
ค่ะ
ครูภาษาอังกฤษมาเรียนเราเรียนภาษาอังกฤษด้วยวิธี
ค่ะ ค่ะ
listening คือฟังก่อน
ค่ะ
ผัดฟังภาษาอังกฤษ
อืม
ฟังแล้วก็พูด พูดภาษาอังกฤษแล้วยังเขียนภาษาอังกฤษแล้วยังเรียนไวยากรณ์
อืม ค่ะ
เราเราเรียนกลับทางกันหมดเลยกับ
ค่ะ
การศึกษาระบบธรรมดาระบบธรรมดาเนี่ยเรียนไวยากรณ์ก่อนจบมหาวิทยาลัยยังไม่กล้าพูดเลยกลัวผิดไวยากรณ์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กเรานี่จบม หก นี่
ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษได้ได้
ได้รอเลยคือทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
ร้อเลยฮะ
อย่างที่เราถ้าเราตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆเนี่ยเราจะพบว่าพอเปิดเทอมทีนึงเนี่ย สิ่งที่เป็นความกังวลของสังคมก็คือว่าพอเปิดเทอมทีอ้าวมันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นหรือเปล่ารุ่นพี่จะไปสอนรุ่นน้องกันยังไงใช่ไหมรุ่นน้องอาจจะมีพฤติกรรมยังไงเปิดเทอมมาเราจะเจอข่าวจากว่าเด็กยกพวกตีกันสถาบันไม่ถูกกันหรือการประเพณีการรับน้องที่เน้นความรุนแรงอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่าอันนี้มันคือเหมือนกับเป็นภาพประทับตราว่าระบบการศึกษาไทยของเราพอมันโตขึ้นมาแล้วมันเป็นในลักษณะนี้พอมาเจอในการศึกษาทางเลือกแบบนี้เนี่ยเราก็เลยมีคำถามกลับขึ้นมาบอกว่าเออในการศึกษาทางเลือกเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่พลิกแพลงจากนี้หรือเปล่าหรือเราจะสามารถเอาระบบการเรียนการสอนแบบ
ค่ะ
constructionism ที่คุณพารณว่าพูดถึงเนี่ยนะคะเข้ามาสอดแทรกในระบบการศึกษาแบบปัจจุบันได้ไหม
คือที่ที่โรงเรียนเนี่ยนะจะแตกต่างโรงเรียนอื่นมากๆเรามีเด็กร้อยคนเนี่ยมีครูสามสิบคนใครจะกล้าจ้างครูสามสิบคน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครูคนดูนักเรียนสามสี่คนนั่นเองใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่
มีครูฝรั่งจะแปดคนเก้าคนครูไทยอย่างนี้ยี่สิบสองคนเพราะฉะนั้นเด็กจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมพวกยกพวกตีกันอะไรมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะเรา
ค่ะ อืม
กลุ่มหนึ่งเด็กสามสี่คนนะที่ทำโปรเจกต์กัน
ค่ะ
ฮะอย่างมากก็ห้าหกคนจะมาเป็นกลุ่มแล้วครู
อืม ค่ะ
ในในแต่ละโปรเจกต์ก็มีครูสองคนสองคนสองคนตลอด
อืม ค่ะอันนี้สิ่งหนึ่งที่เราพอคุยคุยกันเนี่ยจับได้อย่างหนึ่งก็คือว่าในระบบการเรียนการสอนแบบใหม่หรือแบบ
ฮะ
constructionism เนี่ยมันจะมีการสอนของการเอื้ออาทรระหว่างกันด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนนะนี่เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องการต้องการปลูกฝังนะ
อืม อืม
ความเอื้ออาทรเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยเรา
ค่ะ
ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนช่วยเอื้ออาทรถ้าคุณแม่เป็นคนเห็นแก่ตัวนะ
ค่ะ
จะเอาแต่ได้ถ้าเดี๋ยวลูกก็จะ
ค่ะ
อ่าก๊อปปี้แม่พิมพ์ที่บ้านมาได้คุณแม่เป็นคนใจดีนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ก็อยากให้ลูกเนี่ยเหมือน คุณแม่ว่า
ค่ะ
มีน้ำใจที่จะให้รู้จักให้
ค่ะ ค่ะ
รู้จักให้อภัยที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นแล้ว
กลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยแปดขวบของคุณแม่เนี่ยค่ะพอกลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่อยู่โรงเรียนฉันอาจจะ คือเป็นมิตรกับเพื่อนเพราะว่ารวมกลุ่มกันทุกคนเสมอกันแต่พอกลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยแปดขวบคุณแม่เนี่ยแสดงความว่าโอ้ฉันคือคือราชาของบ้านไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่เคยเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ลูกชายเนี่ยเอ่ออยู่ที่โรงเรียนก็เป็นที่รักของเพื่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วเพื่อนเพื่อนเองก็ก็ เป็นอย่างนั้นกัน หมดเลยในกลุ่มของเราอะนะคะเพราะว่าคือเนื่องจากว่าเราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลเนี่ยโรงเรียนเนี่ยจะปลูกฝังเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทรกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อความคิดของแต่ละคนก็มีแต่ว่าเราก็ยอมรับฟังความคิดของคนอื่นด้วย
อืม ค่ะ
นะคะแล้วหาข้อสรุปกันว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของที่ว่าเป็นนิสลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งอะค่ะที่โรงเรียนเป็นยังไงกลับมาบ้านก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้แตกต่างกันนะคะ
อืม
คือเวลาเรา รับเด็กนี่นะฮะ
ค่ะ
เราให้ความสำคัญคุณพ่อคุณแม่มากๆเลย
ค่ะ
เราสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่อย่างขนาดหนักแล้วว่าเห็นด้วยกับวิธีนี้หรือเปล่าถ้าไม่เห็นด้วยวิธีนี้เราก็ไม่รับนะ
ค่ะ ยยังไงคะ อ๋อ อ๋อเหรอคะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้เวลากับลูกไม่ได้เราก็ไม่รับ
ค่ะ อืม
อยู่เดียวมาโม้ให้โรงเรียนหมดแล้วเราสอนไปอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อบรมไปอย่างกลับไปบ้านไปทำอีกอย่าง
ค่ะ
แต่แล้วพอลูกไปทำอะไรเกเรก็โทษโรงเรียนอันนี้เราเราก็ไม่รับ
ค่ะ เด็ก ใช่มันต้องมันต้องสอดคล้องกันไม่อย่างนั้นเด็กเขาจะมีความสับสนนะคะเอ๊ะอันไหน
เพราะเรา ฮะ ฮะ
ค่ะ
คือถูกอันไหนคือควร
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะปัญหาที่ตั้งแต่ลูกเข้ามาเรียนที่เนี่ยเราเคยเจอไหมคะว่ามีปัญหาอะไรบ้าง
เอ่อ เนื่องจากว่าลูกก็ยังเล็กแล้วก็เพิ่งโตมานะคะ
ค่ะ
ก็ปัญหาที่เจอก็เป็นปัญหาที่เรื่องเด็กที่เขาอาจจะทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง
อืมอันนี้เป็นธรรมดา
แต่ แต่เรามองว่ามันไม่ใช่ปัญหาค่ะ มันเป็นโอกาสให้เขาได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง
ค่ะ อ๋อคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจนะคะ
การที่จะอยู่กับเพื่อนค่ะ
ฮะอย่างอย่างเวลาเขาทำโปรเจกต์นะทำโครงงานด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
บางคนเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วก็อารมณ์รุนแรงเนี่ยเจียวจ้าวเพื่อนในกลุ่มก็บอกนี่
อืม อืม ค่ะ
เธอไปห้องน้ำสักเดี๋ยวได้ไหมไปห้องน้ำไปยืนดูหน้าต่างเดี๋ยวก็กลับมาใหม่
อืม อืม เพื่อนสอนกันเอง
เออเพื่อนเขาสอนกันเอง
อืมค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าอย่างที่อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าสังคมทุกวันนี้สิ่งรอบตัวเนี่ยมันมันเป็นตัวหล่อหลอมที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมส่อไปในทางก้าวร้าวส่อไปในทางเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยเยอะมากแต่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้อยคนนะคุณคุณพารณคะน้อยคนนะคะที่คุณพ่อคุณแม่มักจะมองว่าเอ๊ะเราจะฝึกลูกเรายังไงให้มีวิธีคิดให้มีวิธีการอยู่ร่วมกับคนอื่นแบบไม่เห็นแก่ตัว
เนี่ยหนัก
ไม่เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัว
หนักไปกว่านั้นนะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรวมหัวกัน
ว่า
ไปจ้าง psychology นักจิตวิทยาเนี่ย
ค่ะ รวมจัดกันเองเหรอคะ
จัดเองฮะออกตังเอง
ค่ะ
ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
มี นักจิตวิทยาผู้ใหญ่
ค่ะ
แล้วเอาลูกเนี่ยกลุ่มลูกของตัวเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปอีกกลุ่มหนึ่งไปนักจิตวิทยาไปดูระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ อืม
เรียนรู้จากนักจิตวิทยาผู้ใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
มีนักจิตวิทยาเด็กไปดูแลเด็ก
ค่ะอ๋อ
นี่ไปจัดเอาเอง
ทำไมถึงคิดทำอย่างนั้นคะ
เออเนี่ยน่าจะถามอ่ะผมยังอยากรู้เหมือนกัน
คือ <chuckles> ก็คือจากที่ว่าเราเนี่ยเราก็เลี้ยงดูลูกอย่างใกล้ชิดอะนะคะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีข้อขัดแย้งกันบ้างระหว่างแม่กับลูกหรือครอบครัว
อืม ค่ะ
ทีนี้เราเองเราก็อยากเข้าใจว่าสิ่งที่เขาคิดน่ะ
คืออะไร
คืออะไร
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันมันถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็เลยเอ่อปรึกษากันนะคะว่าเราจะหาหาความรู้จากจากเรื่องนี้ได้จากไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยจัดกลุ่มกันค่ะหาผู้รู้มาแนะนำค่ะ
ค่ะ โอ้มันเป็นวิธีการวิธีการคิดแบบที่จะแก้ปัญหาสังคมไทยเลยนะคะ
ฮะ คิดเองนะไม่ได้โรงเรียนออกตังค์นะคุณพ่อคุณแม่ออกตังค์จ้างมาเองฮะ
แล้วยังไงคะแล้วยังไงคะก็เลยไปได้ว่าจะต้องคุยกับนักจิตวิทยา
ค่ะ ใช่ค่ะก็ก็ทำให้เราเราทั้งตัวผู้ปกครองเองแล้วก็กลุ่มของเด็กเองต่างคนต่างกันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็ ปรับปรับตัวเราเองลูกก็เข้าใจว่าสิ่งที่แม่หรือพ่อพูดถึงเนี่ยหมายถึงอะไร
ค่ะ อืม
ก็ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้นนะคะ
ก็คือทำความเข้าใจกันในครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในกลุ่มเองก็ครอบครัวใครก็ครอบครัวของคนนั้นไปทำความเข้าใจกันเอาเองอันนี้คือวิธีการปรองดองวิธีการสมานฉันท์ที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
คิดคิด
เลยนะคะ
โรงเรียนคิดโรงเรียนไม่ได้คิดนะ
<laughs> นะคะ
คุณพ่อคุณแม่คือมีเด็กซนอยู่กลุ่มหนึ่งนะที่ซนที่ที่ว่าซนมากๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนก็หนักใจแต่คุณแม่คุณพ่อเนี่ยไปรวมกลุ่มกันว่าเฮ้ยจะช่วยโรงเรียนยังไงได้อันนี้ผมก็เป็นต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อย่างมากที่
ค่ะ
ออกตังเองไปจ้าง นักจิตวิทยาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ
ค่ะ
ที่เขาเรียนมาทางดูแลเรื่องเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นำมาจัด
ค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากลูกบ้างจากการที่เขาเข้าโรงเรียนในลักษณะนี้เขา พฤติกรรมที่เขาไปใช้ชีวิตในบ้านเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรยังไงกันบ้างระหว่าง พ่อแม่กับลูก
ค่ะ ก็ เอ่อเราก็ได้เรียนรู้ระบบระบบ constructionism อะนะคะ
โดยผ่านทางลูก
ใช่ค่ะก็เราก็ได้เอามาปรับเรื่องของในการทำงานได้ด้วยแล้วก็
ค่ะ อ๋อเหรอคะการทำงานของเราเนี่ยนะคะ
การ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ค่ะการบริหารงานที่ที่โรงงานนะคะ
อืม ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวคงต้องคุยกันยาวนิดนึงเดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายว่าในการเรียนรู้ผ่านทางลูกเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ได้อะไรบ้างสักครู่ค่ะ